ในที่สุด
ซ้อมวันที่สอง
ถูกโอเค
ต่อกินสองได้ไหม ต่อกินสามได้ไง สองเขาไม่กินแล้วเขากินสามกินสี่ โอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บ ว่าไงเจ๊ไม่กินสามกับเขาเหรอ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ได้นะกินไปแล้ว
อ๋อเหรอ กินหน่อยสิ
ภาษาว่าติปอดภาษา เนี่ย เวลาวางแผนใดเวลาเขาเดินเข้าตาเจ้าของอย่างนี้
<laughs> อาการออก
เขาก็รู้แหละเนาะ
อาการออกคู่ต่อสู้ก็